เฮ้ยมันไม่ไหวจริงๆอ่ะพวกเธออาการหนักเกินไปอ่ะเราว่า ถ้าจะใช้เวลาในการฝึกฝนนะมันน่าจะประมาณห้าถึงหก
หกวัน
ปี
พวกเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
แกต้องถามอีกเหรอ
หกปีเลยเหรอวะ
มันมันไม่ได้เหรอ
ไม่มันไม่ได้จริงๆแล้วคือวันนี้เรามีงานอยู่แล้วไงคือเราก็กะว่าเออมันจะมาช่วยไง แล้ววันนี้เรามีงานเราก็คงช่วยไม่ได้แล้วว่ายังไง โชคดีนะเราต้องกลับก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกลับ
ได้แหละดี
เอากลับเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
เออเออกลับเลยเฮ้ยมันต้องไปแล้วว่าคือ
เฮ้ย
เฮ้ยเรามีงาน
แต่ว่าถ้าเกิดทิ้งไปที่สามคนที่เละเลยนะเว้ย
พวกเธอต้องช่วยกันได้ดิเป็นเพื่อนแท้ไง
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขา เฮ้ยช่วยหน่อย
ข้างข้างเดี๋ยวเราอ้อนวอนให้เขาอยู่จริงๆอ่ะมันควรดีกว่านี้ป่าวะไม่ใช่มาทำเล่นๆลิซา
แกแต่ฉันมีงานจริงๆฉันอยู่ไม่ได้อ่ะ
ลี
ไม่เป็นไรนะ
ลี
เอางี้มีอะไรโทรมาแล้วกันโทรมาไม่ มันไม่ได้ว่างจริงๆอ่ะโทรมาไปแล้ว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 
ลีเฮ้ยเฮ้ยอย่า
อุ้ย
หมามี ช่วย daddy หน่อยนะ ถ้างานนี้ daddy ล่มโดนแน่เลย
ไปวะพี่
โดนพี่ตุ๋ยอะสิ คืองานที่แล้วมันผิดพลาดไปแล้วอ่ะ แล้วก็โดนไปแล้วทีนึงแล้วเขาให้โอกาส daddy ใหม่ไงงานเนี้ย
คือ แต่แต่เรามีงานอ่ะ daddy แบบว่า
มันดูใจอ่อนวะ
หมามี เอ้า
มา
ไหนว่ามีงานไงเฮ้ยไปก็ได้นะจริงๆอ่ะไม่อยาก ให้แบบเสียงานหลักไง
เราอยู่เพื่อ daddy เราไม่ได้อยู่เพื่อพวกเธอ
ไปอ่ะเหรอ
มา daddy ว่าไงคะงานเป็นยังไงตั้งแต่ไหน
ทำไงดีอ่ะ ทำไงอ่ะ
คือ EGAT TV คืออะไรเล่าก่อนไหม
เอาไง
อ๋อ
อ๋อ
นี่มีชื่อรายการแล้วด้วย
จริงเหรอชื่อ
อ่ะใช่
อ่า
อะไร
รายการ
เอ้ยผมผมคิดผมคิดได้รายชื่อรายการหนึ่ง
ตัวคนเดียวนะเว้ย
เอ้ยจริงเหรอเอ้ยเราเสนอดิ
อภินิหารไฟฟ้าแสนโวลต์
อ๋อ ไฟฟ้า ยิ้มแฉ่ง
เที่ยงตรงเป๊ะไฟฟ้า
ชักชักชัก
โอ้เอาให้มัน make sense กว่านี้
ผมว่าน่าจะเป็นชื่อที่มันดูเป็นเหมือน จุดรวมตัวหรือว่าเป็น เหมือนเป็นสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่งไหม
โอ้เฮ้ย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  ให้พนักงานมารวมกันดูอะไร
อ๋อ
อ่า
เออนี่มีเหตุผลแล้ว
เป็นที่ที่คนมารวมกันเพื่อทำอะไรสักอย่าง
เออ
สถานี ผมว่าคำว่าสถานีอ่ะดูไม่ได้เป็นทางการมากเกินไปแล้วก็ไม่ดูหย่อแหยะด้วย
เฮ้ยมัน
เราจะบอกว่ามันมีเหตุผลนะ
เออมันดีนะใช้ได้นะเฮ้ย
สถานีไฟฟ้ามันแหม่งๆเลยปะ หาคำอะไรมาเสริมไหม
ว่าพอพูดถึงไฟฟ้าเนี่ยความทรงจำวัยเด็กคือมนุษย์ไฟฟ้าเลยไง
เออ
เอามนุษย์ไฟฟ้า
เออ
ถ้างั้น เป็น สถานีมนุษย์ไฟฟ้า work ปะ เฮ้ยมนุษย์ไฟฟ้ามันจะมาทำอะไรวะ
อ่ะเฮ้ยมาเป็นสถานีเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ถ้างั้นชื่อรายการ
สถานีมนุษย์ไฟฟ้า สถานีมนุษย์ไฟฟ้า
Daddy ตั้งเองเหรอ
กับมือเลยฮะ
โอ้ย Daddy เก่งจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อะไร
ช่วยกันคิดไหมหาสามคนอ่ะ
พอได้ไหม
อืม
จะเล่าให้ฟังว่า
Daddy ต่อเลยค่ะ
นี่ไง
EGAT TV เนี่ยมันเป็นทีวีภายในของการไฟฟ้าไงแล้วก็เขาก็เอาเรามาช่วยทำทีเนี้ย
อืม
รายการเนี่ยมีรายการหลักแล้วคือสถานีรถไฟฟ้าอย่างที่พี่ต๊อบบอก
อืม
แต่ว่าตัวรายการเนี่ยเพื่อให้มันไม่น่าเบื่อมันจะมีสกู๊ปเหมือนเป็นรายการย่อยๆแต่ละวันที่ไม่ซ้ำกันหลายๆแบบที่สำคัญงานกิจกรรมของการไฟฟ้าเนี่ย
อืม
เราก็ต้องไปตามถ่ายตามเก็บงานด้วยหมายถึงว่าโปรโมทในงานนั้นแล้วก็เก็บเป็นสกู๊ปกลับมาฉายอีกรอบด้วย
อือฮึ
นี่แหละ แล้วมันมีงานงานหนึ่งที่กำลังจะถึง
ค่ะ
อ่างาน ซี เอส อาร์
อ๋อ
เอ้ยเราจะโปรโมท egat เลย ให้รู้จักกันไปทั้งกฟผ
อืม
อ่าก็เลยอยากจะรบกวนหมามีหน่อยไง
อืม รบกวนใครนะ
หมามี
<laughs> ไม่ว่าง
อ้าว โอ้โหไอไอโอ้
อืม
เปล่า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 เอ้ยแล้วเอาแล้วทำไงอะทีเนี้ย
ถ้าสามคนเนี้ยไม่ได้จริงๆอ่ะ ทำไมเราไม่ไปหาคนในองค์กรอ่ะแผนกอื่นก็ได้เพราะว่าที่เนี่ยกฟผนะ คนต้องเยอะอยู่แล้วดิมีความสามารถในการเป็นพิธีกรอ่ะยังไงต้องมีสักคน
ใช่ คนในองค์กร
คนในองค์กร
ไปไปไปโว้ เอาเดี๋ยวดีเดินไม่รอเลย Daddy
ยี่สิบจ้า
Daddy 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออเออพี่ยืนยืนมาคุยกับหนูเลยได้ไหมคะอ๋อค่ะขอบคุณค่ะพี่
อ่าได้ได้ครับ ครับ
เออพี่ชื่ออะไรคะ
พี่โก้ครับ
พี่โก้อยากจะรู้ว่าห้องเนี้ยค่ะเขาไว้ทำอะไรกันนะคะหนูเห็นแบบว่าแม็กเต็มเลย
อ๋อนี่ก็ เนี่ยห้องก็จะเป็นห้องนิเทศศิลป์อันนี้ก็จะเป็น งานที่เราทำด้านกราฟิกทั้งหมด
อ๋อคือห้องเนี้ยไว้ทำกราฟิกทั้งหมดของทางกฟผ
ครับ ใช่
แล้วทางกฟผต้องใช้กราฟิกด้วยเหรอคะพี่
ก็เราก็ผลิตวิดีทัศน์เหมือนกัน
อืม
เพื่อที่เอาไปประกอบในงานกราฟิกแต่ละ แต่ละชิ้น
ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยงานงานจะเยอะขนาดไหนคะคือมี
ก็เราก็จะผลิตวิดีทัศน์เนี่ยในแต่ละเขื่อนเขตของการไฟฟ้าเนี่ย
อืม ทั่วประเทศเลยไหมคะ
ใช่ทั่วประเทศก็จะใช้ไปประกอบ
คือทำจากที่ห้องนี้หมดเลย
ใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้เนี่ยแบบเราจะมีการทำวิดีทัศน์ใหม่เรื่อยๆไหมคะ
ใช่แต่ในในแต่ละปีก็จะมี
ในการอัปเดตเออ
ใช่อัปเดตของแต่ละเขื่อนเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์
ค่ะ อืมแล้วเขื่อนไหนที่พี่ทำแล้วมันยากสุดบ้างคะ
อ่าลำตะคอง
ทำไมอะทำไมถึงยาก
มันจะมี กังหันลม
อืม
แล้วก็จะมีของอุปกรณ์ที่มันอยู่ใต้ดินทั้งหมด
ค่ะ
เป็นเขื่อนที่อยู่ใต้ดินลึกลงไปื
อ ม ก็เลยต้องใช้ภาพกราฟิกเยอะ
ใช่เยอะเกือบทั้งหมด
จริงๆจากที่ลิตาสังเกตพี่โก้เนี่ยนะคะพี่โก้เป็นคนที่อธิบายอะไรได้อย่างชัดเจนคล่องแคล่วแล้วก็ค่อนข้างจะเห็นภาพชัดทีเดียว
ครับ
พี่สนใจไปเป็นพิธีกรไหมคะ
อืมพี่ถนัดงานด้านนี้มากกว่านะ
พี่พี่ต้องลองดูก่อนพี่เชื่อหนูลองสักครั้งแล้วพี่จะติดใจ
อืม พิธีกรเกี่ยวอะไรครับ
เอ่องานเอ่อ ซี เอส อาร์ ที่กำลังจะมีเนี่ยค่ะคือลิตากำลังหาพิธีกรอยู่เลยแล้วก็อยากได้คนจากในองค์กรกฟผ
อืม
แล้วลิตาก็เห็นความมุ่งมั่นและความสามารถของพี่ที่พี่มีซ่อนอยู่ข้างในลึกๆของพี่เลยค่ะ พี่โก้คะ
ครับ
พี่จะไปเป็นพิธีกรให้หนูได้ไหมคะ
พี่มีเพื่อนคนอื่นนะลองลองไหม
คนไหนคะขอขอชื่อขอแผนกเลยค่ะเดี๋ยวเดินเลย
เยอะเลยพี่มีน้องๆในสังกัดเนี่ยในแผนกเราอะเยอะ
เยอะเลยแต่พี่โก้ไม่
ใช่ เออพี่ขอทำงานด้านนี้ดีกว่าเนาะ
พี่หนูว่างานนี้มันมันไม่มีอะไรน่าสนใจสำหรับพี่แล้วพี่ต้องไปลองสาขาอื่นหนูบอกเลย
ยังอะพี่คิดว่ามันมันไม่ใช่พี่อะ นะ
จริงเหรอพี่
อืม
งั้นนี้อ่ะครับพี่นั่งได้ ทำงานครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน
ระวังนะครับ
ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกกับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวกัน
ไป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  วิทย์วิทย์วิทย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกปอนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ตอนนี้ฮะเราเราจะทำการเฟ้นหาพิธีกร